ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะ
คุณกินแต่ป๊อปคอร์น
<laughs>
ครับอย่าให้ผมรู้ทางครับ
ผม panic เลยผมนึกว่าผมติดโควิดแบบเขาบอกจะมีอาการเบื่ออาหารแบบไม่อยากกินข้าวอะไรเงี้ย
ไม่อยากกินเลยดูไม่อยากกินเลย
นี่คุณกินรสอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่
คุณกินรสอะไรอยู่ตอนนี้
ชีส แล้วก็
หวานเหรอ
หวาน
เฮ้ยทำไมถึงมีหวานอ่ะผมไม่มีหวานอ่ะ
รอบหน้า รอบหน้าจะสั่งให้
เดี๋ยวผมสั่งให้นะครับเดี๋ยวผมสั่งให้นะครับ
โอเคครับ
หวานครับ
เดี๋ยวผมกินน้ำตาลทรายในที่บ้านนี่ก็ได้
เคลือบเอาน้ำตาลไป ทำให้ไหม้เป็นคาราเมลและเคลือบ มีคนเข้ามาบอกครับก่อนจากไลฟ์ไปในวันนี้ไม่ชอบ taytawan ครับ จากคุณโอบนิธิครับ
มันมีด้วยเหรอคนคนนั้นอ่ะ
จากคุณโอบนิธิครับ
โอ้ย ท่องไว้นี่มันไอจีที่เราทำงานอยู่อย่าไปว่าเขา
คุณว่าพี่โอบไม่ได้นะผมเตะบอลกับเขานะผมอยู่ทีมเดียวกับเขานะคุณรู้หรือเปล่า
ให้ชาวเน็ตดูว่า
เขาเป็นกองหน้าทีม ผมนะคุณรู้ใช่ไหม คุณเตครับ
ผมไม่สนใจชีวิตของมันทั้งนั้นแหละ
ไม่ไรทำงาน
ไปเลยนะนี่พื้นที่ของกู
โอ้
พื้นที่ของผม
โห
ไม่ได้
นี่ขนาดไม่สนใจนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้
ต้องมา
เอาจริงผมแอบตามคุณสองคนในการทะเลาะกันมากๆเลยนะ
ดูคน
บันเทิงมากเลย
มันไม่ใช่ซีรีส์ครับ
บันเทิงมากเลยอ่ะ ผมอยากให้แบบว่าแบบเล่นซีรีส์ด้วยกันแบบเพื่อนกูรักมึงว่ะอย่างเงี้ย
ผมบอกเลย
จริงผมต้องการ
นี่
อะไรอย่างนั้นมากเลยผมต้องการเห็น แบบ ซีรีส์แบบ
มันไปหรือยัง
อยู่ด้วยกันแบบเพื่อนกูรักมึงว่ะ
มันไปละมันไปละอุ้ยมันยังไม่ไปลูกค้าเขาพูดจาไม่เพราะ
เขาบอกว่าลูกค้าครับเขาพูดจาไม่พอเขาลง
ผมอยากให้ ชาวเน็ตหลายๆคนนะครับจำนวน 7,000 คนได้รำลึกถึงสมัยพ่อขุนรามคำแหงครับว่าเรายังมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานประเทศไทยเรามีภาษาเป็นของตัวเองนะครับสมัยก่อนเราอาจจะใช้คำพูดแทนตัวเองว่ากูกับมึงอะไรอย่างนี้ผมอยากให้ทดลองใช้กัน
ครับ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะครับ
ให้ถูกต้องตาม ยังไงครับ
เขาเริ่มใช้คุณผมแล้วนะฮะ คุณต้องคุยกับคุณโอบดีๆสิครับ
ลองสวัสดีคุณโอบ
มันไป
สวัสดีคุณโอบสิครับสวัสดีคุณโอบสิครับ
โอ้ย
เอา
ไอ้แผ่นตกเลย ยังไม่ไปใช่ไหม
สวัสดีคุณโอบสิครับคุณพูดดีๆกับคุณโอบหน่อยสิครับ
แถมไม่เนียนคุณสิไม่เนียนคุณสิไม่เนียนคุณโอบคุณพูดอะไรอ่ะ
เอ้ย ไปเรียนมาใหม่นะฮะเขาบอกให้เรียนมาใหม่
สวัสดีลูกค้า
เดี๋ยวเจอกันจ้าโอบใน Twitter
รอดูนะครับผมรอดูคู่นี้มากๆเลยนะครับ
ไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน
ได้ครับเจอกันครับคุณเตครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ ไปแล้วนะ